สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าแมงจะมารีวิว สรรพคุณทางยาของมะเขือขื่นนะคะ มะเขือขื่นไม่เพียงแต่ ที่เรานำมาประกอบอาหารนะคะ เช่นใส่ส้มตำนะคะ ใส่ กับ ผักนะคะ ผักดองนะคะ ผักดองหลายชนิดนะคะ ที่ยังนิยมใส่มะเขือขื่นนะคะ ลงไปเพื่อได้อรรถรสนะคะที่อร่อยนะคะ แล้วยังกินกับ ปลาส้มนะคะ หรือส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมนะคะ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ แต่ว่ามะเขือขื่นก็ยังมี สรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสรรพคุณทางยา ของมะเขือขื่นมีอะไรบ้างนะคะ มะเขือขื่น ตำรายาไทย ราก รสขื่นเอียน เปรี้ยวเล็กน้อย เป็นยาขับเสมหะ และน้ำลาย แก้ไข้สันนิบาต แก้น้ำลายเหนียว รากแช่น้ำกินแก้ไอ ลดไขมันในเส้นเลือด กระทุ้งพิษไข้ แก้ไข้ที่มีพิษร้อน ใช้ปรุงกับยาอื่น แก้กามตายด้าน ผล ผลมีรสเปรี้ยวขื่นเย็น เป็นยากัดเสมหะ แก้น้ำลายเหนียว แก้ไข้สันนิบาต เป็นยาบำรุง ผลเมือกจาก ผลเมือกนะคะ เมือกของของผล ขูดตากแดดใส่เหล้าอัตราส่วน สามสิบสอง ลูกต่อเหล้าหนึ่งขวด แก้ปวดเมื่อย ผลนำมาใส่แกงน้ำพริก หรือฝานเอาเฉพาะเปลือกใส่ในส้มตำลาว <laughs> มีรสขื่นช่วยลดความเค็มของปลาร้าได้ ทำให้รสชาติส้มตำกลมกล่อม ก็มีข้อควรระวังด้วยนะคะ คนไข้ที่มีอาการไอไม่ควรรับประทานผล เพราะจะทำให้เกิด อาการระคายเคืองได้ เห็นไหมคะ มะเขือขื่นไม่ใช่จะเป็นผักที่อร่อยอย่างเดียวนะคะ ยังมามีสรรพคุณทางยาอีกค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม เราก็ ทราบแล้วนะคะ ว่ามะเขือขื่นมี สรรพคุณทางยาอย่างไรบ้างนะคะ ป้าแมงก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ไม่ใช่แค่จะใส่กับส้มตำหรือผักดองหรือกินกับ ส้มปลาจ่อมหรือปลาน้อยนะคะ เท่านั้นนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มะเขือขื่นค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ป้าแม้งก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ